โอ้ โอ้ เหยียบไปแล้วบาดนี้ เหยียบไปแล้วพี่น้อง ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง ม่วนชื่น วันนี้มาติดตามโค้งสุดท้ายเนาะ เจ้าแม่ฮาเรนครับผมเนาะ มาลุ้นว่าเพิ่นจะย้ำให้ตัวใด ปู่หลุบจะมาให้ตัวใด ย้ำตัวใด
มันสิไม่บ่เบิดแฮง
เนาะพี่น้องเนาะ รอติดตามไปพร้อมๆ กันครับผม
แลกเอาเงินบารมีจากปู่หลุบ ก็ขอให้ปู่หลุบจงมาให้บารมีแก่เจ้าแม่ฮาเรน ลาว่าโอ้นอ พอแต่สมควรได้ สาวฮาเรนสิตั้งทาง ลาไหว้คู่คายนอเรียบร้อย ฮาเรนเอิ้นใส่ปู่มนต์ ละฮาเรนยอเมื่อขึ้น ต่างเทียนทั้งธูป ไหว้ทั้งคุณพระเจ้า ไต่เงาหน่วยสาม ตลอดทั้งคุณนาคน้ำพื้นแผ่น พระคงคา คุณบิดามารดา พราหมณ์อาณาจารย์เจ้า ลาคอยหลิงมาเข้า ในค่ายจังตุ้มตอม บารมีให้ตอมตุ้ม โอ้ยมาเข้า ว่าใจคายเด้นอ โอ้ย โอ้ยนอ โอ้ยนอ โอ้ยละนา โอ้ ให้มาช่วยสร้อยสุดา ลูกหน่อยนะ สร้อยสุดามาขอกราบขอวันทา มาเถิดมาปู่หลุบ จงรีบมา อีกย่าเรื่องอยู่แดนไกล ให้มาช่วย ให้มาช่วยสร้อยสุดา ลูกหน่อยนะ มาเถิดมาย่าจ๋าจงรีบมา สร้อยสุดามาก้มกราบ บารมี อีกทางปู่สามตาให้มาช่วย ให้มาช่วยสร้อยสุดาลูกหน่อยนะ มาเถิดมาปู่สามตาจงรีบมา สร้อยสุดามาก้มตา ปู่สาม ตา สร้อยสุดา มาวอนเจ้า อมรินทร์ผู้ยศใหญ่ ผู้ไม่ใจนอกก่อกวง หวังสร้างส่วนทาน บารมีเทียนี้ ขอให้พอมาคอยหนุน จอยสุดาได้มาวอนปู่จาให้มาช่วย จอยสุดาลูกพ่อมาก้มกราบ มายอมรับบารมีจากปู่หลวง ทั้งปู่ลูกปู่โนปู่ทางปวง ซอยสุดามาทวง บารมี ลาคันได้ยินเสียงหน่อย ซอยสุดา มาลำวอนขอให้เจ้าได้โปรดปล่อย ซอยสุดามาลำอ้อย บารมีปู่เจ้า ขอให้เจ้า จงปล่อยลงเอง เอ้ยนอ เอ้ย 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 เอ้ย
โอ้ โอ้เหยียบไปแล้วบาดนี้ เหยียบไปแล้วพี่น้อง
อยากไปแล้ว
จ้ะแม่ได้เนาะแม่
ขันดอกไม้ละขันดอกไม้ละ
เอามนต์เด้อจ้ะแม่เด้อรับขันก่อน
กาไรเลยจ๊ะ
โอ้รับขันก่อนจ้ะแม่มื้อนี้ลูกหลานมา
อันนี้เจ้าแม่เทพสอนจ๊ะ
โอ้เจ้าแม่เทพอักษรมาทีเอามนต์จ้ะแม่มนต์ มื้อนี้ลูกหลานมาขอเพิ่งบุญบารมีจ้ะแม่นี่ละ เอา
กระไร มาเขียนไว้บารมีเสียงทายไว้ตรงนั้นนะจ๊ะ
โอ้
เรามาบนไว้ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้สิได้ทั้งบนทั้งล่างติเจ้าแม่
อะไร
โอ้เฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้
เจ้าแม่เหยียบไว้แล้วเด้วังหันเพิ่น
เออ
เออ
เอาเพิ่นยิ้ม
ให้ขึ้นไปดูก็ได้นะจ๊ะ
โอ้
ตรงที่เขาเอาไว้นั่นเขามาบนตรงนั้น
จ้า
ให้เอาด้วยกันนะจ๊ะ
จ้า
บารมี งวดนี้จะเข้าทั้งบนทั้งล่าง
โอ้สาธุสาธุ
สาธุสาธุเด้อ
อืม
เจ้าแม่สร้อยสุดา ก็ให้ถูกท่านก็ยืนยัน
จ้า
คงไม่ต้อง ให้ท่านตีให้นะจ๊ะ
จ้า
เดี๋ยวเจ้าแม่เทพสอน จะมาพูด ปัญหาเขาให้ได้ยินนะจ๊ะ
เออเอา
มีผู้ชาย เขาเอาเหไปหว่านปลา แล้วเขาจับได้ปลาดุกนะจ๊ะเขาจะกำอย่างนี้ ผู้ชายน่ะ คนชราก็เดินมาสองคนอยู่ข้างล่าง เขาจะขึ้นมาจากข้างบนไหม
โอ้สิ
กาไล
โอ้สิขึ้นมาจากกันอันขึ้นมาเทิงๆบนจีจ้ะแม่โอ้ยจักแล้วเด้อบัดนี้
ขึ้นได้ขึ้น
คนชราสองคนเป็นผู้ชาย
อืม
เขาจะยืนดูอยู่ข้างล่าง เขายืนดูผู้ชายเขาจับปลาอยู่ข้างบนจับปลาดุกชูขึ้นจากแหเขานะจ๊ะ
อืม
สวยงามมากนะจ๊ะ ตัวใหญ่มาเลย
อืม
ตัวใหญ่มาเลย
โอ้ตัวใดน้อเจ้าแม่ตัวใหญ่ๆนี่เนาะ
กาลายนะจ๊ะ
อืม
ก็ตีให้ปัญหาชาวให้ถูกจ๊ะ
บัดนี้ ลูกหลานคือบ่ฉลาดแท้น้อ
ปลาดุกสองตัว
อืม
อืม
คือบ่ไขปัญหาให้น้อเจ้าแม่เทพสอนเอ้ย
เป็นเอาวัน
อืม
พึ่งให้ลูกให้หลานเปียวมาเบิ่งได้บ่
อืม
ก็ขึ้นไปดูที่เขาบนไว้นั่นแหละจ๊ะ
เอา เอาบัดนี้ค่อย
กาลาย
อืม
ตีกันก็ไม่ได้ก็ ตีให้ถูกสิจ๊ะ
อืม
ชายชราสองคนก็99
เจ้าแม่สร้อยอักษรเขาพูดว่านะจ๊ะ
อืมเจ้าแม่เทพสอนมาตัวใดน้อ
ยืนอยู่ข้างล่าง
กาลายเลยจ๊ะ
โอ้
ยืนอยู่ข้างล่าง
เออ
เขาจะขึ้นมาข้างบนหรือเปล่า
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
บ่ขึ้นแม่นบ่เจ้าแม่
ผู้ชายสลา
อืม
ปัญหาเขาให้ตีอย่างไงจ๊ะ
99ค่ะ
ชายสลา
อืม
เพิ่นอยู่ล่างเพิ่นบ่ได้ขึ้นไปเทิงแม่นบ่จ้า
เพิ่นขึ้นบ่ได้แต่เพิ่นเฒ่าแล้ว
ขึ้นบ่ได้
เออขึ้นมาได้เฒ่าแล้ว
เพิ่นก็ยืนเบิ่งซั่นแหล้ว
อืม ยืนเบิ่งอันผู้ชายจับปลาดุกอยู่หั่นล่ะติ
ยืนเบิ่งจับผู้ชายปลาดุกนั่นแหล้ว แม่นบ่เจ้าแม่เนาะเจ้าแม่
อะไรหรือจ๊ะ
เพิ่นนั่นยืนเบิ่งกันผู้ชายจับปลาดุกอยู่เทิงบ่เจ้าแม่
อันนี้ เขาไป ถูกแล้วนะจ๊ะ
โอ้ถูกแล้ว
เขาไป ลงมือบารมีเจ้าแม่ถูกทั้งสองยายเลยนะจ๊ะ
อืม
ถูกแล้วบาดนี้
ถ้าเจ้าแม่ เทพอักษร ผู้ใดก็ไปซื้อตัวที่ พวกเจ้าลงมือแล้ว จำได้ไหมจ๊ะ ไม่ใช่ไปซื้อ บารมีของใครมาก็ไปซื้อ อันนี้เรามาขอเราต้องซื้อตัวที่เรามาขอ
จ้า
นั่นแหละ แล้วเราก็จะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย บารมีงวดนี้จะได้เต็มนะจ๊ะ
โอ้
ก็สวยงาม
สาธุสาธุ
จะไม่ได้คนละครึ่ง
โอ้
ยายนี่ยิ่งจะได้เยอะ
อืม
ก็ขอให้ได้ที่เจ้าแม่เทพอักษร เอา ช้างใหญ่ๆมาไล่กี่ตัว จำได้ไหม
ตัวอะไร
จำไม่ได้แต่หลายตัว
เจ้าแม่เทพอักษร นะเป็นคนเป็นนิมิตฝันให้ เจ้าฝันเห็นช้างจะมี บารมีที่สูงแก่กล้าที่สุดนะ ก็ขอให้ พากันได้เงินกับร่างเขาเยอะๆ
จ้า
เข้าใจไหม
จ้า
ให้มั่นใจในตัวเองนะจ๊ะ เดี๋ยวปู่ท่านจะมาแล้วจ้ะ
โอ้อามนปูมน โอ้ยปูเอ้ยรับขันน้ำลูกน้ำหลานแน่บัดนี้ โอ้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ปูเนี่ย
เอาท่านสมัยรุ่นเนาะปูเนาะมันจังบ่ได้ม่วนเนาะปู
อืม
ปู
เอามาปู่
โอ้ยกาแฟอหย่างเนาะปูบัดนี้กาแฟปูได้นี่กาแฟล้างเพิ่น ติดละปู มันเอา
หาสุข ใจเย็นๆไม่แห้ง ปู่จังยืนยันให้หมู่ลูกหมู่หลาน
อืม
ปูลูกหลานมีหยังให้จับให้บายเบิ่งจับบายให้ลูกหลานได้บ่ปู
จับได้
โอ้จับได้
ไปตัว
ไก่ เอ้า ไปได้ล่ะ
อืม
เอ้าคือบ่เห็น
อยู่ในถุงหั่นล่ะอยู่ในถุงหั่นล่ะ
แม่นบ่ล่ะ
โอ้อยู่นี่
โอ้
จับมึงในปูเป็นยังไง เป็นออกจากกระป๋องได้ยังไงวะ
โอ้
แห้งเตี้ย
เออ
อันนี้เขาก็ต้อง ทุ่มอารมณ์นะ
ทุ่มมารถบ่ปู
ทุ่มให้ทุ่มตัวใดล่ะ
ทุ่มตัวใดเนาะปูบัดนี่
ตัวบนไว้นี่ติ
ถ้าตายมันเป็นอย่างไร
90น่ะปู่มันพาตาย
90ติเนาะไอ้หน่อยเนาะ
บ่แม่
พระเป็นแปด เป็นแปดผู้บางคนก็ว่าพระเป็นเจ็ดมันบ่ปู ผู้บางคนก็ว่าพระเป็นแปด
โอ้ยมานำกันนี่บ่อันนี้จะคนเด้อปู่ให้ปู่เฉลยให้แหน่ เออ เป็นจังไดปู่ปู่เบิ่งมาแล้วปู่ซองเบิ่งแล้วเป็นจังได เออให้ปู่เฉลยให้ ลูกเพิงลูกเขียนฟังแหน่
ยืนยันล่ะ
เป็นจังได
ยืนยันแล้วมื้อนี้โค้งสุดท้ายเด้อปู่เอ้ย
เขาโค้ง
กับ850คือเก่าหั่นตัว
โอ้
เก่าครับ
มาขอปูไว้ ไม่เขียนแล้ว
สิได้มาฟ้อนให้ปู่อีหลีมื้ออื่นยามมื้อแลง
เออ
ให้หมู่ลูกได้เงินเด้ปู่จังสิได้มาฟ้อนให้เบิ่ง
พระตายมันกับ80ต่อมหาสู
เออโอ้พระตายกับ80ที่เออเอา โอ้ยนี่ล่ะลูกเพิงลูกเขียนลูกจิตลูกหาบ่ฉลาดคือปู่เนาะปู่มีหูทิพตาทิพคือปู่เนาะ
มีแต่ปู่อั่น
เออ
บ่ปองแหม
เออ
ย้ำเด้อครับทุกที่ครับ
เอออย่าให้อยากอายอันเพิ่นตัวปู่ให้ได้ตัว
เขาได้ล่ะเขาไปซื้อ
โอ้
เขาสิได้เต็ม
โอ้ได้เต็มเลยแมันบ่ผู้ใดเนาะบัดนี้เออ
สองใหญ่น่ะผู้สวดมนต์มวนน่ะ
โอ้ผู้สวดมนต์ผู้นี่มนต์นี่
มื้ออื่นมาสวดอย่างเดียว
โอ้มื้ออื่นมาสวดอย่างเดียวเลยติปู่
ถือเรียกแบบนำครูสามตัวเลยก็มา
โอ้
โอ้ยให้ได้โลด
เออเอา
ก็สิได้เบิดทุกคนนั่นล่ะปู่นี่
เออ
มาฟ้อนนำกันเบิด
ได้เบิดหั่นล่ะ
อืม
ผม
ได้ก็สิได้มาฟ้อนน้ำกันนะปู
แม่น ม่วนอยู่พี่ละเตี้ย
เออมาฟ้อนทั้งมุนสังทีละปูเอ้ยบาดนี้
มันบาไปใส่ดอกหวน มันจะเอาชื่อ
อืม
เฮงปังปังครับ